ณทะเลสาบสงบนิ่งกลางป่าลึก เด็กหญิงชื่ออัญชา ได้ยินเสียงประหลาดว่าวในฝัน เรียกร้องให้เธอเดินทางไปยังแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ในความฝัน เธอเห็นดวงตาสีทองลอยอยู่กลางหมอก
เจ้าคือผู้มีพันธะเก่าแก่ ถึงเวลาคืนสัจจะ
อัญชาเดินทางไปยังหมู่บ้านเก่าของยาย และได้พบภาพเขียนสีโบราณในถ้ำบอกเล่าตำนานรักระหว่างหญิงมนุษย์กับพญานาค ผู้เคยสละบัลลังก์ใต้บาดาลเพื่ออยู่กับเธอ แต่หญิงผู้นั้นผิดคำมั่นทำให้คำสาปจุติทุกพันปี
เมื่ออัญชาลงอาบน้ำในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ผิวน้ำกระเพื่อม ปรากฏเงาร่างยาวใหญ่พร้อมตาเรืองแสง องค์มุจรินพญานาคผู้เคยถูกรักทรยศ กลับคืนมาสู่โลกมนุษย์ และอัญชาก็คือสายเลือดของหญิงในอดีต องค์มุจลินให้โอกาสอัญชาไถ่บาปของตระกูล หากเธอยอมสละสิ่งสำคัญที่สุด เพื่อช่วยโลกมนุษย์ไม่ให้ถูกกลืนโดยบาดาล ความลังเลเกิดขึ้นระหว่างชะตากรรม กับหัวใจที่เริ่มเห็นความงามของโลกพญานาค อัญชาเลือกยอมเป็นผู้เชื่อมสองโลก แม้ต้องละทิ้งชีวิตมนุษย์ เธอกลายเป็นนารีกัญญา ผู้ครองเศียรทองคำ เป็นสะพานระหว่างผืนดินและแม่น้ำ พญานาคกลับมาดูแลโลก ไม่ใช่ด้วยความแค้น แต่ด้วยความรักอีกครั้ง